น้ำลายออกนำหมู่นี่ เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เบิด หวัดดีค่ะ 12 ล้านดวงใจ ว้าว ได้ 12 ล้านดวงใจแล้ว <laughs> ได้ 12 ล้านดวงใจแล้ว <laughs> ปากข่อยบ่งามพี่น้อง <laughs> ปากข่อยบ่งาม ปากข่อยบ่เป็นกระจับ บ่อันนั้น ข่อยเลยทาลิปสติกบ่ค่อยดี ทาลิปสติกบ่งาม งามบ่ลูซี่ ลูซี่ ลูซี่ you see you see <laughs> you see <laughs> you see <laughs> ปากบ่งาม <laughs> ปากบ่งามหลายก็ได้ จักสิเฮ็ดแนวใด <laughs> หวัดดีค่ะ 14 ล้านดวงใจ ได้ 14 ล้านดวงใจแล้ว ช่องนี้พี่น้องเอ้ย ช่องนี้ได้ 14 ล้านดวงใจแล้ว <laughs> เจ้านายข่อยว่า ป้าเดือนผมบ่ค่อยหงอกปานใดเนาะพะนะ แม่นอยู่ ข่อยถือว่าวัยข่อยก็ 60 กว่าขึ้นแล้ว อันหงอกส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ ว้าว 11 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง <laughs> เลิฟๆ เลิฟๆ <laughs> เขาเฮ็ดจั่งใดหนอ เลิฟๆ แหมพี่น้อง ให้ได้สี่ติ <laughs> เลิฟๆ เลิฟๆ พี่น้อง <laughs> เป็นท่าบ่พี่น้อง ทาลิปสติกแล้วเป็นท่าบ่ <laughs> จริงๆ ข่อยบ่มักทาลิปสติกดอก เพราะว่าน้ำลายข่อยเหนีย ข่อยเป็นคนปากเตียน้ำลายเหนียพี่น้อง <laughs> อันยามเว้าจั่งซี้น้ำลายข่อยเหนียดีดี ข่อยเลยหน่ายคือหยังนี่ น้ำลายออกมาลางเทื่อ ข่อยอันนั้น เวลาเป็นหยังข่อยจั่งค่อยลูบแต่ปากจั่งซี้ บ่แม่นหยังดอก ยามเราเว้าแล้วน้ำลายเรามันไหลออกมานำช่องปาก มันเฮ็ดให้เราบ่มีเสน่ห์ในตัว บ่เป็นตาเบิ่ง <laughs> อันบ่หาตั้งแต่อันนั้นน้ำลาย บ่หาตั้งแต่ไปเฮ็ดอิหยังนั่น น้ำลายหลายหลาย บ่กล้าไปอันนั้นดอกพี่น้องเอ้ย น้ำลายฟุ้งกระเด็นกระดอนไกล เพราะว่าคนเป็นโรคหอบหืด น้ำลายกับเสลดสิหลาย บ่เป็นตานั่นดอก แต่พอข้อยบ่ค่อยไปกินข้าวนำคน เพราะข้อยย้านคนขี้เดียดข้อย เพราะว่าข้อยเห็นนั่นคนรังเกียจข้อย ข้อยเห็นกับตาเลยพี่น้องเอ้ย อันข้อยก็หายใจเซาแงบๆ อยู่เนาะ อันเวลาคนเป็นเสลดมันสิมีอันมัน เขาเอิ้นอันนั้นมาจุกคอหอยเฮาเนาะ เขาเอิ้น ขอบคุณเด้อ 6 ล้านดวงใจ เบะปากใส่ข้อย ข้อยไปใกล้ข้อยสิอันนั่นก็บ่ให้ข้อยเข้าใกล้ ความรู้สึกของเฮา เฮารู้สึกเลยว่าเขารังเกียจเฮา แต่นั้นมาข้อยก็บ่ใคร่ไปใกล้คนใดดอก หวัดดีค่ะ แม่จอย พ่อบุญ ขอบคุณหลายๆ เด้อ มาเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องเอ้ย ข้อยเช็ดปากก่อน เดี๋ยวข้อยไปพ่นยาจักคราวก่อน เว้าไปเว้ามาข้อยก็เมื่อย การเว้านี่ก็เฮ็ดให้เฮาปอดอันแข็งแรง แต่ว่าข้อยยังเว้าดูหลายข้อยก็เซาพี่น้องเอ้ย อาการข้อยหอบขึ้นไวๆ ข้อยเซาตั๊วยามข้อยเว้าคักๆ หัวใจข้อยบ่ค่อยดี ข้อยเป็นโรคหอบหืด <laughs> จั่งซี้ล่ะ เฉพาะข้อยอันนั้น ทาลิปสติกแหน่ น้ำลายข้อยเหี่ย <laughs> แต่ข้อยเขียนแต่คิ้วซื่อ ข้อยบ่ค่อยอยากทาปากดอก <laughs> น้ำลายข้อยเหี่ย <laughs> ข้อยกลืนน้ำลายดูหลายก็สิเข้าไปในคอข้อยก็สิยากอีก <laughs> น้ำลายเหี่ยพี่น้อง ข้อยพ่นยาเข้า อันเฝ้าคุณขุนโพนทรายอยู่ <laughs> โอ้ ติ <laughs> มื้อนั้นข้อยก็เข้าไปเบิ่งเพิ่น เบิ่งคุณพี่ขุน มื้อนั้นข้อยก็เข้าไปเบิ่งลาว เข้าไปเบิ่งพี่ขุนอยู่มื้อนี้ นี่บ่ได้ไปเบิ่งพี่ขุนแล้วมื้อนี้ เข้าไปเป็นบางครั้งบางคราวกับพี่ขุนก็ได้ หวัดดีค่ะ 4 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง